สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 18 กันยายน นี่ก็เป็นทริป ฤดูฝนอีกทริปของเราครับ เราจะไปที่ไหนครับ
จะไปที่เชียงใหม่
ก็เป็นทริปที่เรา plan กันไว้ ตั้งแต่ต้นฤดูฝนแล้วครับ ตั้งแต่พฤษภา มิถุนาแต่ว่า เราก็จะเลื่อนมาเป็น ตอนนี้เลยฮะ ก็กลางเดือนกันยายน กำลังสวยครับ วันนี้
เชียงใหม่
เราก็ตื่นกันแต่เช้าครับ เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ เพราะยังตื่นเต้นกันเหมือนเดิม
เต้นกลัวขึ้นเครื่องไม่ทัน
ก็วันนี้ตื่นตั้งแต่ตี 5ก็วันนี้เรา ไม่ได้ขับรถไปนะครับ เราก็จะไปขึ้นเครื่องกันที่สุวรรณภูมิ ก็เดี๋ยวไปสนามบินครับ ได้ตั๋วถูกมาครับ
จะไปกิน จะไปกินอย่างเดียวเลยนะไม่ได้ไปเที่ยวไปกิน อะไรนะ
ข้าวซอยเหรอ
ข้าวซอยบ้านข้างวัด ดูรีวิวเขาเยอะ กิน
Let's go
ไปค่ะ
และนี่ก็เป็นทริปฤดูฝนของเรา ที่จริงแล้วทริปนี้เรา plan กันไว้ตั้งแต่ช่วงมิถุนายน ซึ่งเป็นช่วงต้นหน้าฝน แต่ด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่าง ทำให้เราต้องเลื่อนมาเป็นเดือนกันยายน เราก็ ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ เพื่อที่จะนั่งเครื่องไปที่เชียงใหม่กัน เมื่อมาถึงสนามบินเราก็มาถึงเร็ว ก็เลยไปนั่งกันที่เล้าเพื่อที่จะกินข้าว แล้วก็รอขึ้นเครื่อง ต้องบอกว่าเป้าหมายหลักของเรา เวลาไปสนามบินก็คือไปเข้าเล้ากันครับ เพราะว่ามีของกินเยอะมาก ตอนนี้เราก็ อยู่ที่เล้า มิราเคิลนะครับ ก็รอ เครื่องบินขึ้นครับ ไฟเที่ยง มีเวลาเยอะครับ เกือบ2 ชั่วโมง
นั่งกินไปเลย
กินข้าวแบบจุกๆ
แล้วงงใจมากเขากินไวน์ไปสองแล้วตั้งแต่ เอาแต่หัววัน
ก่อนขึ้นเครื่องครับ
อืม
ก่อนขึ้นเครื่องก็ต้องจิบก่อน ของกินเยอะมากครับ ไม่รู้จะกินอะไรก่อน ที่นี่ เดี๋ยวเราจะมา test นะครับ อันนี้เป็นไวน์แดงที่เรากินประจำ ส่วนอันนี้น่าจะเป็น แชมเปญ อันไหนแชมเปญวะ อันนี้ไวน์ขาว นี่แชมเปญ
อันนี้แชมเปญ
แชมเปญอันนี้ไวน์ขาว
อันไหนอร่อยกว่ากันคะ
สำหรับเราเราให้
ไวน์แดง
ไวน์แดงอร่อยสุด แต่ไวน์ขาวมันน่าจะ มันเป็นแบบ
เป็นยัง
เหมือน อารมณ์แบบคนกินแบบ healthy อ่ะเยอะใช่ปะ
texture บาง
ใช่
ๆและแชมเปญเหรอคะ
ซ่าซ่าไงมันจะซ่าซ่าเหมือนโซดา
อ่า
จะมีความเป็นซ่าซ่า แต่ว่าเราชอบเนี่ยครับไวน์แดง
ไปด้วยกันเหรอ
เมื่อเรากินข้าวกันอิ่มแล้ว นั่งเล่นกัน นานพอสมควร ก็ได้เวลาที่เราจะต้องไปขึ้นเครื่อง ต้องบอกว่าวันนี้อากาศค่อนข้างดีครับ มีกลุ่มเมฆมากพอสมควร แต่ก็ไม่ได้มีฝน ทริปเชียงใหม่ ก็ต้องบอกว่าเราไปกัน น่าจะหลายรอบแล้ว แต่ครั้งนี้ก็จะเป็นการนั่งเครื่องไป เนื่องจากว่า เราได้ตั๋วราคาถูกมา ซึ่งปกติเราก็จะนั่งรถยนต์แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ไปกัน ก็น่าจะเป็นอีกทริปที่ ไปเสพธรรมชาติกับภูเขาสีเขียวๆ พบปะผู้คนแล้วก็พบปะสถานที่ใหม่ๆ ยังตามคอนเซปต์ของเราเช่นเดิม เราเลือก flight ที่เป็นช่วงสายๆ เพื่อที่จะได้ไปถึงที่นู่นประมาณไม่เกินบ่ายโมง แล้วก็เราทำการเช่ารถเก๋ง ซึ่งทาง ที่เช่าก็จะนำรถมาให้เราที่สนามบินเลย เรา plan กันไว้เรียบร้อยครับกับ 3 คืน 4 วันที่เชียงใหม่ เราเผลอมองไปที่หน้าต่างของเครื่องบิน กันแป๊บเดียว เครื่องบินก็บินมาถึงเชียงใหม่แล้ว นั่นเป็นการบ่งบอกว่า เวลามักจะเดินเร็วเสมอครับ
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงเชียงใหม่เรียบร้อย
ชายเมียง
Welcome to เชียงใหม่ เราก็รับรถครับ วันนี้เราก็เช่ารถกับทางบริษัทนะครับ ก็ค่อนข้างราคาดีมากเราได้ วันละ600 เป็น
โอ้โห
Toyota Yaris เราก็เดี๋ยวจะออกเดินทางกันครับ มุ่งหน้าตรงไปที่เทศบาลแม่นะ ตำบลเชียงดาวนะครับ เดี๋ยวก็จะแวะกินข้าวที่คาเฟ่ด้วย ก่อนที่จะขึ้นไปที่พักคืนนี้ครับ Let's go
Let's go.
เมื่อเราลงเครื่อง และรับรถกันเสร็จแล้ว เป้าหมายแรกของเรา ก็คือเทศบาลตำบลแม่นะ เราก็รีบมุ่งหน้าไปกัน เพื่อที่จะไปจอดรถที่นั่น เพราะว่าที่พักของเราคืนแรกจะอยู่บนเทือกเขาสูง ซึ่งรถเล็กค่อนข้างที่จะเดินทางลำบาก เราก็เลยให้พี่ชาวบ้าน ทำหน้าที่ในการรับส่งเรา โดยใช้รถโฟร์วีลของพี่ๆ เทศบาลตำบลแม่นะจะอยู่ที่อำเภอเชียงดาว ซึ่งเป็น plan ที่เราจะเที่ยวกันในวันที่ 2 ด้วย เมื่อเราขับรถกันมาได้ชั่วโมงกว่าๆ ซึ่งจะใกล้กับเทศบาลตำบลแม่นะแล้ว เราก็จะหาคาเฟ่แวะเพื่อกินข้าวกันก่อนครับ เอาละครับคุณผู้ชม ก่อนที่เรา
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
จะไปที่พัก เราก็จะแวะคาเฟ่กันก่อนครับ นี่ครับเราถึงแล้ว
กาแฟชิมน้ำค่ะ แต่
เราถึงแล้วครับเดี๋ยว
ต้องหาที่จอด
เราต้องหาที่จอดให้ได้ก่อนตอนนี้ เรายังหาที่จอดไม่ได้ครับ ต้องไปยูเทิร์นกลับมาครับ เพราะว่า ถนนค่อนข้างแคบ ตอนนี้เราก็ออกจากตัวเมืองเชียงใหม่มาได้ไกลแล้วครับ จนถึง ก็จะถึงอำเภอเชียงดาวแล้ว เดี๋ยวเราจะแวะพักกันครับ
ยู <laughs> ช็อกโกแลตกันนะ ฉันอยากได้
เบอร์18เลขที่ออก
อยู่ที่พักข้างล่างก็ได้
ข้างบนน่ะ โน่นข้างหน้า
นี่ข้าวเหนียว เดี๋ยวบอกมาอีกแล้ว นกเนี่ย
เพิ่งจะได้พัก
เออ
ตอนนี้เครื่องดื่มของเราก็มาแล้วครับ นี่เลยอเมริกาโน่ครับเหมือนเดิม อันนี้อะไรนะครับ
บลูเบอร์รี่สมูทตี้ค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพ
เมนูเพื่อสุขภาพ
ของเรา
ที่นี่ก็เป็นคาเฟ่ มีอาหารเยอะเลย ชื่ออะไรนะ
หิมน้ำกาแฟหิมน้ำค่ะ
ข้างหลังเป็นแม่น้ำเลยนะ
ใช่นี่กาแฟหิมน้ำ
บรรยากาศดีมากครับ คือแบบ วิวอย่างสวยอะ บรรยากาศดีมีน้ำไหลผ่านข้างหลังเลย เหมือนเป็นบ้านเขาครับเขาก็ทำเป็นคาเฟ่ร้านอาหาร เมื่อกี้สั่งก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันไป ไม่รู้จะกินอะไรครับ เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันครับ เราได้ของกินกันแล้วครับ นี่เลย ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
เหมือนกัน
น่ากินมาก บรรยากาศดีครับที่นี่ อากาศดีนะ น้ำไหลผ่านตลอดเลย เดี๋ยวมาลุยกันครับ ต้องบอกว่า ช่วงสายๆก่อนขึ้นเครื่อง เราเองก็ กินของอร่อยๆกันที่เราค่อนข้างเยอะไปมากๆทำให้ตอนนี้ก็อาจจะหิวแต่ด้วยไม่รู้จะกินอะไรกัน ก็เลยได้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ทั้งสองคนเลย ต้องบอกว่าคาเฟ่ตรงนี้เราไม่ได้ plan ไว้เพียงแค่ผ่านมาเราก็เลยอยากแวะกัน ก็ได้บรรยากาศดีมากๆเลย ที่นี่มีน้ำไหลผ่านตลอดครับ เราเติมพลังกันเสร็จเรียบร้อยครับที่ร้าน กาแฟหิมน้ำ บรรยากาศดีมากครับ